กัมพูชาเฉลยแล้ว สาเหตุที่ลิขสิทธิ์ซีเกมส์ของประเทศไทยแพงกว่าชาติอื่น ดราม่าไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่กำลังจะจัดขึ้น ในวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ โดยข้อมูลนะครับจาก พี พี ที วี แจ้งว่าหลังจากที่ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.ยืนยันแล้วว่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมส์มีราคาแตะ ยี่สิบแปด ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่แพงผิดปกติ ถ้าเทียบกับปีอื่นๆนะครับที่เคยจัดมา ไม่ว่าจะเป็นที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จัดที่เวียดนาม คิดราคาเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญ หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น หรือจะย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ที่จัดที่ประเทศฟิลิปปินส์ คิดราคาเพียง ห้าพัน เหรียญเท่านั้น หรือเป็นเงินไทย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โดยล่าสุดนะครับ นายวัดจำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการจัดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ได้เปิดเผยว่า กัมพูชาไม่ได้เป็นตัวการที่จะกำหนดราคานี้เลย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเจรจาและมูลค่าทางการตลาด เราทำตามมาตรฐานทางซีเกมส์เสมอ เชื่อได้ไหมนี่ ประเทศที่มีมูลค่าทางการตลาดที่ใหญ่กว่า จะต้องจ่ายราคาสูงกว่า มันสมเหตุสมผลอยู่แล้ว กำหนดราคาขายที่ตายตัวมันไม่ได้หรอก และหวังว่าสื่อต่างๆนะครับ ในประเทศอื่นๆจะเข้าใจในเรื่องนี้ แต่เท่าที่ทราบนะครับ หลายสื่อนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นเวียดนาม เขาก็ยังมาโจมตีเลยครับ ว่าการทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ถ้าเป็นประเทศเวียดนามเองก็คงที่จะไม่อยากซื้อลิขสิทธิ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะมันแพงเกินไป มันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะแย่ไปกว่านี้แล้วนะครับ โดยการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งสำคัญและเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของกัมพูชาเลย เนื่องจากว่าเขาได้ตั้งเป้าไว้สูงถึง หนึ่งร้อยสาม เหรียญทอง ห้าสิบแปด เหรียญเงิน และ ห้าสิบ เหรียญทองแดง ส่วนเรื่องเงินรางวัลอัดฉีดนั้น นักกีฬาคนไหนนะครับที่ได้เหรียญทองจะได้เงินประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาท พร้อมบรรจุเป็นข้าราชการ เหรียญเงินได้ สองแสนห้าหมื่น บาท และเหรียญทองแดงได้ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ขณะที่ทัพนักกีฬาไทย ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน พร้อมประเมินว่าเราจะทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญทอง โดยมีเป้าหมายว่าเราจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองอีกสมัย ยังไงก็มาลุ้นกันอีกทีครับ ว่าเราจะซื้อเขาหรือเปล่า หรือเขาจะลดราคาให้เราหรือไม่ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับฟังในช่อง Commentfinver ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ สวัสดีครับ